สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำรีวิวน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็น Celine นะคะใบแรกสำหรับตัวเองเลยนะคะแล้วก็มีใบเดียวนะคะคือที่ออสเตรเลียเนี่ยไม่มีร้าน Celine นะคะหา Celine ยากมากนะคะคือเห็นเขาฮิตกันมานานแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ซื้อนะคะมีโอกาสได้ไปปักกิ่งนะคะแล้วปรากฏว่าที่ปักกิ่งเนี่ย selection เยอะมากหลายสีหลายไซส์หลายหนังนะคะเห็นแล้วแบบละลานตาไปหมดนะคะใบนี้นะคะเป็นนาโนเป็นไซส์เล็กนะคะแล้วก็เป็น3สีนะคะเป็น tricolor นะคะ อย่างที่เห็นเนาะมีดำแล้วก็เป็นสีออกน้ำตาลนะคะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็นี่คือด้านหน้านะคะของกระเป๋านะคะก็มีเป็นหูหิ้วเล็กๆนะคะแล้วก็มีเป็นซิปนะคะซึ่งสามารถใส่ของได้ประมาณขนาดนี้นะคะเป็นช่องแบนๆนะคะด้านข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลัง เขาบอกว่าตรงนี้นะคะเอาไว้ใส่ แว่นกันแดดนะคะ แล้วก็ตรงฐานกระเป๋านะคะแล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นลักษณะซิป ความกว้างความยาวนะคะมาดูกันที่ฐานอยู่ที่20เซนติเมตรนะคะด้านบนเนี่ยพอแบะด้านข้างออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25.5 เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงเนี่ยด้านหน้าจะอยู่ที่19เซนติเมตรนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีขอบขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็ความสูงจะอยู่ที่ 20.5 เซนติเมตรนะคะแล้วก็ความกว้างอยู่ที่10เซนติเมตรค่ะ แล้วมาดูในกระเป๋านะคะก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะเป็นซิปข้างบนนะคะพอเปิดซิปออกมานะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะมีซิปอยู่ไม่ใช่ซิปเป็นช่องแบนๆนะคะด้านนี้นะคะด้านบนอยู่ช่องหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็โล่งๆเลยนะคะ ความจุค่อนข้างดีนะคะสำหรับกระเป๋าไซส์ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็น้องเป๋ารุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับสายนะคะแบบนี้ยาวๆนะคะสามารถใส่สะพายได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะและนี่ก็คือไซส์กระเป๋านะคะเทียบกับตัวนะคะก็สามารถถือลงไปอย่างนี้ได้นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย คือทำกล้องได้ไกลสุดขนาดนี้นะคะก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ สามารถถือคล้องได้นะแต่ว่าค่อนข้างแน่นนะคะแล้วมาดูกันนะคะกับสายนะคะที่มานะคะเป็นแบบนี้เนาะก็ฮุกด้านข้างแบบนี้นะคะมีสองฝั่งด้านนี้นะคะแล้วก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดถือสะพายก็จะเป็นลักษณะประมาณขนาดนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะประมาณขนาดนี้นะคะ ถือ cross body ได้นะคะอย่างที่ทราบนะคะเป็นคนชอบกระเป๋าถือแบบ cross body นะคะก็จะประมาณขนาดนี้นะคะลักษณะขนาดนี้นะคะ และนั่นก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับน้อง Celine Nano ใบนี้นะคะ ก็ตัวเองแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเซียน Celine แต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับแบรนด์นี้เลยนะคะ ว่ามีกี่แบบกี่ไซส์กี่หนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหตุผลที่เลือกใบนี้เลยเนี่ย เหตุผลแรกคือสีนะคะ สี combination ที่มาพร้อมกระเป๋านะคะ คือเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ยแบบมันสะดุดตามหลงรักเลยอะค่ะ ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็2นะคะที่เลือกเป็นไซส์นาโนเนี่ยเพราะว่ามีความเบาแล้วก็มีความจุที่ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับกระเป๋าใบเล็ก แล้วก็เพียงพอสำหรับตัวเองในการใช้งานค่ะ ใบนี้นะคะเป็นหนังเรียบนะคะ ก็ได้ข่าวมาว่าค่อนข้างบอบบางนะคะ แล้วก็เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณที่สนใจในกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามชมคลิปกันมาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ